เสียงที่คุณได้ยินไม่ใช่เสียงจากมนุษย์ แต่นี่คือเสียงจาก AI ใครอยากทำคลิปทำคอนเทนต์แต่อายไม่กล้าพูดมาลองดูกัน เดี๋ยวผมจะสอนให้
โดยโปรแกรมที่ว่าก็คือ Clipchamp ใช้ฟรีบน Windows 11 เข้าไปที่ Text to Speech แล้วก็ใส่ text ที่ต้องการให้พูดเนาะเลือกภาษาและเสียงครับ ที่เราอยากจะให้ตัวเสียง Text to Speech ออกมานะ เลือกโทนเสียงครับ เลือกความเร็วในการพูดเลือกเสียงต่ำเสียงสูง พูดเร็วพูดช้าได้ แล้วก็ทดลองฟังเสียงกัน
มาลองฟังเสียงพากย์จาก AI ผ่านโปรแกรม Clipchamp โปรแกรมตัดต่อวิดีโอผ่าน AI ด้วยเครื่องมือแปลงข้อความเป็นเสียงพูด
เมื่อถูกใจแล้วนะครับ ให้กด save และกด Export ไปใช้ไฟล์ต่อกันได้เลยนะครับ โดยตัวโน้ตบุ๊กที่ผมใช้เอามา Export ไฟล์ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Katana 17 นะครับ มาพร้อมกับ Ryzen AI ตัวใหม่ด้วย ซึ่งตัวนี้แรงมากแล้วก็ใช้ทำงานอย่าง AI ที่เราลองใช้ให้ดูกันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ จอใหญ่เบิ่มๆกันเลย แล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศไทย เช่น Advice ออนไลน์ก็มีวางจำหน่ายด้วยสำหรับตัวนี้เหมาะมากกับการทำ AI ครับ